โอเคค่ะคุณผู้ชมก็จัดไปแล้วนะคะสำหรับยุทธคนดูนะจ๊ะจุก ไปดูกันเอาเองนะคะมียุทธไหนแตกบ้างแต่บอกเลยว่าเมื่อวานมันสุดเมื่อวานสุดอะไรสุดจริงๆนะคะคลิปไม่แจ้งเตือนหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวจะจัดให้ใหม่ถ้าน้ำบวกนะคะก็อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมนะคะถ้าใครเล่นค่ายเกมเดียวกันไม่แตกแล้วก็ให้เปลี่ยนเกมหรือเปลี่ยนค่ายไปเลยนะคะคุณผู้ชมนะไม่จำเป็นจะต้องเล่นค่ายเกมเดียวกันคุณผู้ชมไปเลยนะคะชอบค่ายไหนก็จัดชอบก็จัดประหยัดกันทำไมนะคะน้ำไม่ได้เชิญชวนหรือชักชวนน้ำไม่ได้มีเจตนาจะทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงทุกๆคลิปเพื่อความนะคะเพื่อความมวลถอนันเด้อจ้านะคะเมื่อวาน FC บอกว่าต้องซื้อเท่านั้นนะคะถึงจะแตกคุณน้ำอ่ะจัดไปเลยทุน600จัดไปทุน600แตก 6,010 เท่าเลิกเล่นค่ะคุณผู้ชม เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ มา โอแม่นวลน้องแม่ทองพันจัง จังหวะน้องจังชนละคักวันละแบนวันละคักวันละแบน มา มา ขออีกที จอดไปพี่บัวลอยแตกเคมะ พี่บัวลอย โอ้โห โอ้โหคิดถึงเมืองพล อ่ะ ทรงเดียวกับเมื่อวานเลยนะคะคุณผู้ชมคือไม่เข้าเลยนะคะจังหวะคอมโบไหลนรกคอมโบนอกยังไม่ เจอเลยลูกพี่มา สวยค่ะพี่บัวลอยมาเอก10มา อ่ะลองดู ทุน600วันนี้จะปั้นแล้วเกิดหรือเปล่านะคะอยากเปิดก็เกิดมาเอาไม่ใช่อยากเกิดก็เปิดมา ไหลมาคุณผู้ชม ไหลมาคุณผู้ชมโอ้โหหน้าท้องบึ้มบั้มซัมเบ้มาว่าเบ็ด5กูละหัวจะปวดจริงๆมาเถอะคนงาม น้องขอไฟตามวาสนา โอ้โห โอ้โห บัวพันพันรายาบัวรอยพันรายาบัวรอย ไม่ออกเลยแตกทีเดียว โอ้โหบ้าไปแล้วถ้ำลูกรัก ลูกรักสลักใจ อะไรวะ มาเบ็ดเจ็ด โอ้กระตุกสะดุดสะดุดกระตุก เรียบร้อยเคมาไหม โอ้โหคุณผู้ชมคะ น้ำไปไม่เป็นเลยค่ะ น้ำไปไม่เป็นเลยค่ะคุณผู้ชม เขียวมา โอ้ยปวดหัว อะไรนี่ แรงตายไม่ชัด บ้าไปแล้วพี่บัวลอย เอา มาเบ็ดติบมาเบ็ดติบมา โอ้ยจะเข้าฟรีก็ไม่เข้าฟรีนะลูกพี่ อ่ะอีกสักเติม อีกสักเติม เติมเดียวเอาไม่อยู่จริงๆจุดเขาไม่อยู่จริงๆนะคะ อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะขอเป็นทุนทั้งหมด6 1 6 0 2 3 18จัดไปค่ะพี่ชาย ชอบก็จัดประหยัดทำไม ประหยัดทำไม ไม่ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะสาวทำ โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ เอมา เอาหน้าฟ้ามาดู อู้หู ตัวเดียว ทำไมไม่มาเนี่ย ตัวเดียวเอง ตัวเดียวเองน่าเสียดาย ไป จัดไปพี่ชาย มาเบ็ด20 50หมุนจัดไป โอ้โหโอ้โห ลูกพี่ คุ้มไหม ยังไง พี่เกมเขาเอาออกหรือยังไงคุณผู้ชมสาวถ้ำ เมื่อวานบวกอยู่นะคะ แต่วันนี้น้องไปไหนไม่รู้ มาดิ มาอีกเคมา มาอีกหน้าแดงก็ได้ ขอเข้าฟรีเบ็ดยี่เนี่ยเสือมา ชมพูหวานเจี๊ยบ ชมพูหวานเจี๊ยบ โอ้โหได้แล้วคุณผู้ชม นี่ไงล่ะ400ดอกเดียว ให้มันแตกอย่างนี้หน่อยเถอะเว้ย ค่อยเล่นได้ด้วยหน่อยจะเล่นคนเดียวเลยเล่นไงสาวถ้ำ เลิศ very good มาอีก6 1 6 2 2 38 1,800นะคะทุนน้ำเอามาในวันนี้ ไปทุกคนไป มาอีก มาอีก มาอีกเถอะมา เออ ปล่อยมาดอกเดียวเองนะคุณละจึ้งจริงๆ โอ้โหมาให้ลุ้น มาให้ลุ้นแล้วก็อยากแล้วก็จากกันไปนะคะ อุ้ยหน้าแดงคักๆด้วย เอ้ยเอ้ย โอ้ละเนาะแม่นวลพันชัง เนี่ย วันละกักวันละแบ วันละกักวันละแบ กูก็ใจจะขาดแต่สู้ ฟรีเกมมาลงเลยอ่ะเขาเอาฟรีเกมลงออกละตี เขาเอาฟรีเกมออกละตี ไม่มีใครเด็ดอะไรแม่มึงดอก ลุ้นรอบที่3มาเถอะมา ขอเหอะพี่เกม โอ้ย นี่ล่ะแตกนอก โอ้โหลุ้นรอบที่4ที่5โยโย่ชิเกะเอ อาอาอาโยโออาอาออดออดอาอาโย ออดออด อ้าวอ้าวอ้าวโอโอโอมาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะมาเถอะ นี่แน่ไหลเคมาดิ นี่แน่มาดิคุณผู้ชมดอกนี้ โอ้โหวายลงผิดช่อง วายลงผิดช่องนะพี่ จัดหน้าเขียวมาดิ จัดหน้าเขียวมาหน่อยดิ จัดหน้าเขียวมาหน่อยดิ โอ้โหพี่ชาย เขาเอาฟรีเกมออกชัวร์ ทุกคนเป็นกันไหมคะ นิ่งมากสาวดำ บทจะจ่ายก็จ่ายแบบบึ้มบั้มนะ คอมโบคูณ8วันนี้สูงสุดนะคะ แล้วก็ บ่ได้ไหวมา ไหวลงมาได้ไหมเคก็ได้ ติดไหวไหนเคหน้าม่วงต่อค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ สวยอยู่ อยากเข้าฟรีเกมอ่ะต้องซื้อปะเนี่ย วัดใจดูกับเบ็ด40คุณผู้ชมเอาสู้เขา รู้เรื่องกระเบื้องแตก ว่าสาวทำไม่จ่ายไม่เข้าฟรี ได้เล่นคอมโบนอกแต่ก็ดูดกลับคืน เมื่อวานบวกมายังไง 8,000 คุณผู้ชม มา เลิก นี่ไงล่ะพอจะเลิกเป็นยังไงกลับมาเฉย เซ็งว่ะ ไปดีกว่าคุณผู้ชมสาวถ้ำไปหาเล่นเกมอื่นดีกว่านะคะคุณผู้ชมพอพักก่อนกับเกมสาวถ้ำวันนี้เติมเดียวพอสาวถ้ำลูกรักเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปในช่องสมทรง ST3 ฝากกดติดตามช่องสมทรง ST3 น้ำไปด้วยนะคะจะลงคลิปเกี่ยวกับค่ายแพ็กมาติกเพย์นะคะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้สาวถ้ำแข็งจัดเลยลูกเบ <laughs> บ๊ายบาย